สวัสดีครับทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZERN Studio ครับผม ซึ่งในตอนนี้เราได้นำไข่ของน้องเป็ดมาขายในราคาฟองละ สอง บาทครับ โดยลูกค้ากลุ่มแรกที่มาอุดหนุนเราเนี่ยก็คือเพื่อนๆของเราเองครับ และในตอนนี้เพื่อนคนแรกนะครับที่ได้รับซื้อไข่เป็ดจากเราเป็นจำนวน สอง ฟองในราคา สี่ บาทก็ได้มารับไข่เป็ดของเราแล้ว และเขาก็ได้ไข่เป็ดไปเป็นรายแรกนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่มาอุดหนุนกิจการของเราครับผม โดยไข่เป็ดของเรานะครับจะนำฟองที่สดใหม่ล่าสุดมาให้ทุกๆท่านครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ขายไข่เป็ดไปมากกว่า สิบเก้า ฟองแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาซื้อและอุดหนุนกิจการไข่เป็ดของเราด้วยนะครับ
ครับอย่าไปซื้อไข่เลยครับ มันถูกไปมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่
งั้นต่อไปนี้ไข่เป็ดขึ้นราคา